แผ่นป้ายปริศนาหลังใบนี้นะครับก็คือทั้งหมด หมื่น บาท กดแค่ one click ครับ one shot เราจะได้รู้กันว่าเป็นตัวอะไร อ่ะเปิดเลยน้องชาย one click ครับไปครับ เดากันถูกไหม เดาถูกไหม ไอ้เหี้ยกูเปิดไปแล้วน้อง หนึ่งหมื่นหายไปแล้วไม่รู้เลยไม่เคยไม่เคยเดากันถูกเลยเนาะมึงดูมากี่วันแล้วเนี่ย ซี ซี ต้องข้างบนลงมาข้างล่างนะ ที เอส อันเนี้ย ที เอส โอ้ ซี เอส ก็เฮียแล้ว ซี ซี ไอ้สัตว์ ซี ซี น้อง ซี ซี นะครับโอ้โหไม่ขอบวกหกไอ้สัตว์เชี่ยออกบวกหกไอ้เฮียเฮ้ยเสียดายชิบหายใบนี้บวกหกโอ้โหไอ้เฮียแปดหายไอ้สัตว์ ไอ้ไอ้บวกเจ็ดไอ้บวกหก holy fuck ไอ้เฮียหายไปไหนเนี่ยแปดเต่ากูเนี่ยโอ้โหนี่กูหนักที่สุดที่กูเปิดมานะกูน่าจะเป็นคนที่หนักมากเลยเนี่ยร้อยสี่ห้าถึงแปดนะครับไปครับ ไปครับ เฮ้ย อังกฤษ แอล ดับเบิลยู เฮ้ยใครวะ ได้ปีกซ้ายแล้วนะปีกซ้ายตัวใหม่ครับแจ็คแฮร์ริสันเอ้ยไอ้นี้ก็เด็กซิตี้ด้วยแนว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 ทุกคนรู้ว่าในตัวนี้เจออะไรมานะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับ อันนี้คือคัดอะไรครับ อันนี้คือคัดอะไร ซี ซี นะฮะ ซี ซี เหรอจริงไหมเนี่ยดูครับว่าจะได้ต่อสัญญาต่อหรือว่าจะโดนปลดนะฮะโดนปลดกลางอากาศมารุ้นกันมาครับว่าเจ้าของสโมสรนะครับจะให้เป็นแบบไหนนะฮะ ซี ซี นะครับ ไอ้เฮียป้องป้อมเลยไหนบอก ที เอส ไหนบอก ที เอส นะไอ้เฮียผมว่าใช่แล้วผมว่าแม่งซีดานแล้วเคยเปิดได้เนาะบวกหกอีกแล้วเหรอวันนี้เขาไม่แจกกันเหรอบวกเจ็ดบวกแปดอะเท่าไหร่วะร้อยซีดานอีกแล้วเหรอ บ้านะ ไม่แปดชัวร์อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหยังโมนี่บวกเท่าไหร่วะบวกเจ็ดโอ้โหเชี่ยมาทำหาเลยบวกเจ็ด one click one shot ไม่เคยกดมานานแล้วครับถ้าได้ตัวดีคอนเทนต์นะเงิน หนึ่งหมื่น บาทภายในวินาทีครับถูกต้องครับมิสเตอร์แครอทเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับเงิน หนึ่งหมื่น หายไปในพริบตากับการ์ดครับไปครับ one click ไม่ต้องมีอะไรมากั้นก็ได้นะครับไปเลยครับ ไปครับ เปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลย ดีปะวะ ไม่รู้ป่ะ อันนี้กูตัดสินใจเองแล้วกันน้อง ได้ด็อกบาร์มาดิติเยด็อกบาร์เฮ้ย อันนี้ดูออกปะ อันนี้ดูออกปะว่าเป็นคลาสอะไร ซี ซี เสียงหลังแล้ว ซี ซี มาเยอะอยู่นะ ซี ซี จริงเหรอ ดูออกใช่ไหม ซี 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 อ่าโอเคแสดงว่าทิศทางเดียวกันนะครับ ซี ซี โอเคทำไมไม่ไม่ใช่ ที เอส เลยวะ ทำไมไม่ดู ที เอส เลยวะ ซี ซี ชัดเจนโหทุกคนแม่งชัดหมดเลยวะ อัปเรตชัวร์เฮ้ยซีดานอยู่ไหมเนี่ยคาคาอะไร คาอะไร มิสเตอร์คาอะไร วิเอล่าขอดู โอ วี อาร์ ก่อนโหถ้าดูรู้เลยร้อยยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดอ่ะเปิดพร้อมกันเลย นับหนึ่ง นับ สองนับสาม โอ้โห ผมผมรู้ครับนะฮะโดนปลดกลางอากาศนะครับ ก็รู้ตัวครับนะฮะขอบคุณมากครับนะฮะแม่งมาทำเหี้ยอะไรบุกเจ็ดไอ้สัตว์สบายสบาย สบายสบาย ไอ อังกฤษ ซี บี อะโทโมริไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะ โอ้โห นะ มาร์เก นะครับมาร์เกฮีนะกองหลังนะครับของคริสตัลพาเลซนะครับถือว่าได้อะไรนะได้อะไรครับได้อะไรนะได้อะไร นะฮะไปต่อครับไปต่อ สบายสบายครับนะฮะ เฮ้ย เวล เอ็มปาดู เฮ้ย ตั้งแต่มันมาสีทองนี่มันมาอะไรวะเนี่ยสีทองสีทองสีทอง สีทองอ่ะไปต่อนะไปต่อ เฮ้ยซีซี โอ้โหฮะ ใครวะโคลัมเบียอ๋อออสออสปินา เอช ดับเบิลยู โอ้โหอเมริกากูแย่แล้ว แย่แล้วอเมริกา เออทิมรีม แต่จริงๆนะถ้าพูดถึงถ้าใครจะทำทีมชาติอเมริกาน่าทำอยู่นะตัวแม่งเยอะอยู่ในเกมนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วกดพื้นที่ว่างเปล่านะครับไปครับใบแรก ความเงียบแม่งน่ากลัวสัตว์ แม่งมาบวกเจ็ดอ่ะตอนแรกด้วยว่า แอล ด้วยว่าเป็นปีแบบด้วยว่าองรี ใกล้แล้วเนาะการ์ดเลยนะการ์ดการ์ดดองอืมการ์ดดองการ์ดดอง ไปแรกผ่านไป โอ้ ทำไมวันแรกกับวันนี้แม่งไม่ได้เลยวะนะฮะ มาสองใบท้ายนะครับ อ่ะ ผมขอก่อนผม <laughs> ผมขอก่อนว่าอยากขอก็มาแค่ ที เอส ก่อนแล้วกันขอ ที เอส ก่อนว่ากราบกราบซ้ายนะครับ
จะรอดูว่าใบนี้จะมีแปดไหมเห็นคนเปิดมาทุกช่องรวมกันสิบห้าใบบวกบวกไม่มีแปดเลนหลังหลัง
นะขอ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 เป็นขอแปดก่อนแล้วกันแต่ขอไปเทสด้วยนะครับใบต่อมาครับ มัลดินี่บวกแปดไม่ต้องพูดคำนั้นมัน full อยู่แล้วน้องแม่งได้อยู่แล้ว full อยู่แล้วนะฮะแม่ง full อิตาลี full มิลานสอง full นี้พอ full อื่นกูไม่รู้ผมว่าผมขอแก้เกมหน่อยผมว่าผมต้องปิดแล้วผมขอเปิดการ์ดดองการ์ดดองที่น้องๆบอกจริงแหละอันนี้ละเอาออกก่อนเลยการ์ดดองครับการ์ดดองการ์ดดองเปิดครับเปิดครับเปิดการ์ดดองนะเปิดการ์ดดองครับเปิดการ์ดดองนะ การ์ดดองโอเคเปิดอีกเปิดอีกการ์ดดอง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 มาครับมีอะไรมากั้นหน่อยนะครับผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนรู้ว่ามันการ์ดใบไหนออกมาแต่อยากเห็น ที เอส อ่ะไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ใบไม่อยากได้ซีซีแล้วอ่ะ เกิดมาสู้ทุกกิจอยู่แล้วพี่โท ไม่ว่าจะกี่กิจก็แล้วแต่ final ที่แท้ true final countdown วงในบอกกิจนี้ไม่มีเป้วินิเบลลิงแฮมนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับน้องชาย ฝากด้วยครับขึ้นสังเวยแล้วไปครับ ให้ดูแค่ล่างพอ โยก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  ที เอส หรือ ที เอส หรือว่า ซี ซี อันนี้คือ ที เอส หรือ ซี ซี ชัด อะไรคือชัดนึกว่า ที เอส ไม่มีหรอ ที วาย ปรับเรทแล้วแก้เกมแล้วลุงโทแก้เกมแล้วลุงโทแก้เกมแล้วอ่ะมาแล้วคราวนี้แหละไอ้ตัวเป็นป้อมป้อมป่ะนะป้อมป้อมนะฮะ เมสซี่เหรอนักเตะที่ชอบขอลูกอมเพื่อนเหรอ โอ้น่ายากแล้วอ่ะเปิดเลยแล้วกัน นับหนึ่ง นับสองนับสาม อ่ะไป ขอเทสหน่อยเว้ย บราซิล โจลิงตันบวกแปดนะโจลิงตันดัดดันหลุย เฮ้ย เอาแล้วเว้ย โจลิงตันเนาะ นะไอ้เอามาแล้วเลดสตรีมเมอร์เฮ้ยไปดิเอ้ยยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยคุ้มยังครับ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 เพิ่งเพิ่งเพิ่งขายนอกไปกลับมาแล้วทำบราซิลดีกว่า ซารามังกาเตซารามังกาโตซารามังตุตุซารามังทีเอสออกมาบวกแปดให้เขาร่ำร้องว่ามันมีอยู่จริงไปครับและนี่คือยี่สิบสี่ ที เอส บวกแปดนะครับ เฮ้ย ฮอลแลนด์ อาร์ เอ็ม ใครวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไอเชียดอทบุญว่ะดอนนี่มาเล่น เฮ้ยได้อยู่วะเฮ้ยใช้ได้เหรอตัวนี้นะ ไอ้ทำทำทำได้เหรอนะทำทำทีมอะไรดีวะนะฮะ full market ไม่หนุกเลยเร็วจัดโอ้ตัวนี้นี่วิ่งผีทองอะนะอย่าให้พี่เปิดอย่างนี้แหละเองก็ต้องล่ำร้องไปนะวิ่งเร็วจัดดันได้สิบล้านล้านออกดอทบุญ พี เอส วี จริงๆดอทบุญผมล่มไปแล้ว